น่ะ นานแล้วเหรอเอาแล้วคนนี้ไม่ใช่แฟนเหรอ ไม่ใช่แฟนแล้วเป็นอะไรกันอ่ะ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเหรอ
อ่า
แล้วแล้วหนูคบมานานยังคนนั้นอ่ะ คบมานานยังคนที่เป็นแฟนอ่ะ นานแล้วเหรอ เอาเขาโทรอะไรมาหาเราบ้างปะ โทรมา เหรอ แล้วหนูรักเขาปะ รัก แล้วรู้ได้ไงว่าเขาจะไม่มีแฟนใหม่ไม่มีอะไรเงี้ย
เขาจะไม่รักคนอื่นเขาจะรัก
ฮะ
เขาจะไม่รักคนอื่นเขาจะรักแต่หนูคนเดียว
เขาจะไม่รักคนอื่นเขาจะรักแต่หนู โอ
หนูอยาก้รักหนูอ่ะหนูอยากรักหนูอ่ะ
อ่าน
อืม
เห็นไหมงอนแล้วเพื่อนนะเห็นป่ะ
แม่จะไปเก็บเออสโหนกับต้นหอมไปกับแม่ไหม
แล้วไม่รักเหรอไม่รักคนนี้เหรอ ไม่รัก
เก็บดอกสโหน
แล้วแฟนแฟนเราอ่ะ
อยากอยู่กับ
แฟนเราหล่อไหม
ไปอยู่กับพี่นาง
หล่อ หล่อแบบ ขั้นไหนขั้นเทพเลยปะ
หนูอยู่กับ
ขั้นเทพ
ฮะ
แล้วคบกันมานานยังเนี่ย นานแล้วกี่กี่ปีละ
ห้าปี
มึงคบกันห้าปีแล้ว
เออ
มึงคบกันยังไงวะเนี่ย
เกิดสามปีเกิดมาสามปีแล้วคบกันห้าปี
มึงคบคบคบ
คบกันห้าปีแล้วนะ
ยันน้อยหนูก็โทรหาเขายันน้อยหนูก็โทรหาเขาเหมือนกัน
อ๋ออย่างน้อยอย่างน้อยหนูก็โทรหาเขาแล้วเขาโทรหาหนูเหมือนกัน
อืม
อ๋อ แล้วมีคิดถึงซื้ออะไรมาฝากกันบ้างปะ แล้วแฟนหนูทำงานอะไรอ่ะ
แฟนหนูทำงาน ชลบุรี
ชลบุรีเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ขับส่งของ
ฮะ
ขับส่งของด้วย
ขับรถส่งของ
โอ้โห ก้าวไกล
เหรอ โอ้โห
อ้าจะตกแล้ว
เอาไอ้นี่ก็น้อยใจเลยคันนี้ ไม่มีใจให้คนข้างๆบ้างเหรอ ไม่มีเลย
มีใจมีใจที่คนที่รัก
แม่แม่มึงนะคะ
ฮะ
มีใจเดี๋ยวคนที่รัก
มีใจอยู่กับคนที่รัก
แม่คะหนูไม่ชอบไปอ่ะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอดหวังว่าคลิปนี้คงดังนะครับ
พี่โสไปกับแม่มาเร็ว